อตาลันตาบอกอยากได้ฮอยลุนเอามา แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์และเปิดเป้าหมายใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายวันโอลี่วัตกินเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ ล่าสุดครับก็โดนโกงราคาตามระเบียบครับ ล่าสุดอตาลันตาบอกถ้ามึงต้องการจะเอาตัวทางลาสมุสฮอยลุนไปเอามา แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ โดยข่าวนี้นะครับคนที่ตีข่าวก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้ครับเป็น tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค นะครับนั่นก็คือลอรี่วิทเวลครับ โดยในรายงานข่าวก็บอกนะครับว่าเอเย่นครับของทางลาสมุสฮอยลุนเดินทางเข้าไปพูดคุยกับทางสโมสรอตาลันตาแล้วทางอตาลันตาก็บอกว่าถ้าจะย้ายออกจากสโมสรในตอนนี้เอามา แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ด้วยกันครับโคตรแพงเลยครับราคานี้แต่อย่างไรก็ตามครับในรายงานข่าวก็บอกว่าแมนยูจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่ดึงเด็กดาวรุ่งคนนี้ไปร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งการเจรจาจะมีการเปิดฉากขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แต่อย่างไรก็ตามครับลอรี่วิทเวลก็ย้ำว่าแมนยูจะไม่มีทางจ่ายเงินตามจำนวนนี้เด็ดขาดให้กับอตาลันตานอกจากนี้นะครับลอรี่วิทเวลก็มีการเสนอข่าวเพิ่มเติมครับหลังจากที่เสนอข่าวราสมุสฮอยลุนไปครับหลังจากโดนโกงราคาไปกว่า แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ครับล่าสุดครับก็มีการบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้เล็งทางเลือกเอาไว้ครับนั่นคือออลลี่วัตกินครับกองหน้าจากแอสตันวิลล่าแหละครับโดยสำหรับทางออลลี่วัตกินครับก็ทำผลงานดียิงประตูสม่ำเสมอมาโดยตลอดกับแอสตันวิลล่าครับและก็ราคาประเมินในท้องตลาดครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์เท่านั้นครับถือว่าราคานี้ถ้าได้มาจริงๆก็น่าสนใจแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับราคานี้เป็นราคาประเมินท้องตลาดนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันแหละครับนักเตะทีมชาติอังกฤษราคาประมาณนี้ก็คงจะไม่มีในโลกอีกแล้วนะครับซึ่งสัญญาตอนนี้ครับฉบับปัจจุบันของออลลี่วัตกินกับแอสตันวิลล่าเหลืออยู่สองปีด้วยกันและตอนนี้นะครับก็กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันอยู่ด้วยแหละครับ แม่เท่าที่เป็นข่าวมาครับในเวลานี้ครับดูเหมือนว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะอยากได้ใครครับราคาก็สูงเกินไปหมดเลยครับแล้วก็แต่ละตัวครับที่มีการพูดคุยกันอยู่ในตลาดณเวลานี้นะครับก็ดูเหมือนว่าไม่เข้าใกล้ความเป็นจริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่านักเตะคนแรกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้จะเป็นใครครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะอย่างลาสมุสฮอยลุนนะครับนักเตะอย่างโอลลี่วัตกินครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับสองคนนี้คิดว่าแมนยูจะรุ่งหรือเปล่าควรจะเอาไหมคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ